สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึงนักเตะที่ฝากรอยเท้าไว้ในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกและใช่ครับ คนคนนั้นคือโมฮัมเหม็ดซาลาห์กับผลงานที่ต้องเรียกว่าโหดจัดระดับตำนาน เพราะเขาเพิ่งสร้างสถิติใหม่ ยิงครบ สิบ ประตูในเกม เปิดฤดูกาลพรีเมียร์ลีกมากที่สุดตลอดกาลไม่มีใครทำได้แบบเขา ไม่มีใครใกล้เคียงด้วยซ้ำตั้งแต่ฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด สิบแปด ที่เขาย้ายจากโรม่ามาสวมเสื้อสีแดงเพลิงของลิเวอร์พูลทุกปีที่ลิเวอร์พูลลงเตะนัดเปิดฤดูกาลพี่โมไม่เคยทำให้ผิดหวัง เขายิงได้ทุกฤดูกาลยิงแบบคงเส้นคงวา ยิงแบบทีมฝากชีวิตไว้ได้เลย นี่ไม่ใช่เรื่องฟลุกแต่คือความสม่ำเสมอที่โคตรหาได้ยากในวงการฟุตบอล ปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด นัดแรกที่สวมเสื้อลิเวอร์พูลเขาก็จัดเลย ยิงใส่วัตฟอร์ดช่วยทีมเสมอ สามสาม สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า เจอเวสต์แฮมเขาก็ยิงอีกลูกเบิกฤกษ์ของซีซั่นนั้นก่อนทีมชนะ สี่ศูนย์ สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ เจอนอริชพี่โมยิงอีกเกมนั้นลิเวอร์พูลเปิดบ้านอัดไป สี่หนึ่ง สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ฤดูกาลนี้พิเศษหน่อย เจอกับลีดส์ยูไนเต็ดพี่แกกดแฮตทริกยิง สาม เม็ดแบบเหนือชั้นช่วยให้ทีมเบียดชนะ สี่สาม สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง พบกับนอริชอีกครั้ง และแน่นอนซาร่าก็ยังยิงเปิดหัวสวยงาม สามศูนย์ สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ไปเยือนฟูแล่มเกมจบ สองสอง แต่ซาร่ายังยิงได้อีก สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ เกมใหญ่เลย เจอกับเชลซี นัดนี้ยิงตีเสมอแบบโคตรนิ่ง สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า เจอวูฟแฮมตันซัดอีกหนึ่งประตูลิเวอร์พูลชนะไป สามหนึ่ง สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก นัดแรกพบกับทีมน้องใหม่อย่างอิปสวิชยิงได้อีกครั้งและล่าสุดนัดที่สองของฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก เจอบอร์นมัธพี่โมยิงช่วงทดเวลาเป็นลูกที่ สิบ ของเขาในเกมเปิดฤดูกาลและนั่นคือสถิติตลอดกาลที่ไม่มีใครเคยทำได้มาก่อนในพรีเมียร์ลีกลองคิดดูนะครับ นักเตะคนหนึ่ง ยิงประตูได้ทุกฤดูกาลในนัดเปิดสนาม มันไม่ใช่แค่เรื่องของความสามารถเท่านั้น แต่มันคือวินัย ความมุ่งมั่น และจิตใจที่ใหญ่กว่าเกม ซาร่าไม่ใช่แค่จอมถล่มประตู แต่เขาคือนักเตะที่เริ่มฤดูกาลด้วยพลัง และนั่นคือเหตุผลที่ลิเวอร์พูลในยุคของเจอร์เก้นคล็อปมักจะเริ่มฤดูกาลได้ดีอยู่เสมอ เพราะเขามีซาร่าเป็นตัวจุดไฟ ปัจจุบันซาร่ายิงในพรีเมียร์ลีกไปแล้ว หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ประตู เทียบเท่าแอนดี้โค อดีตดาวยิงของแมนยู และอย่าลืมซาร่ายังไม่เลิกเล่น เขายังเดินหน้าทำลายสถิติต่อไป ถ้าเขาอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไป อีกสัก สองถึงสาม ปี เชื่อว่าเขาจะขึ้นไปทาบสถิติของอลันเชียเรอร์ได้แน่นอน และสิ่งที่เขาทำไว้ในวันเปิดฤดูกาลก็คือของขวัญชิ้นพิเศษสำหรับแฟนหงส์เพราะมันคือจุดเริ่มต้นของความหวังในแต่ละปี มันคือเสียงปืนแรกที่ยิงขึ้นฟ้า และบอกกับทุกทีมว่าลิเวอร์พูลมาแล้ว โมฮัมเหม็ดซาลาห์คือนักเตะที่มากกว่าคำว่ายอดเยี่ยม เขาคือสัญลักษณ์ของความสม่ำเสมอ ความเป็นมืออาชีพ และการไม่ยอมแพ้ และวันนี้เขาได้ฝากชื่อไว้ในหน้าประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกอีกครั้งกับสถิติ สิบ ประตูในเกม เปิดฤดูกาลสำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคน เราโชคดีแค่ไหนที่ได้ดูนักเตะระดับนี้ในยุคของเรา แล้วคุณล่ะ ประตูไหนของซาลาห์ในเกมเปิดฤดูกาลที่คุณจำได้ไม่มีวันลืม คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลยครับ ขอบคุณที่ติดตาม แล้วเจอกันในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub และพูดออกมาดังๆว่า You'll never walk alone.